สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูว่า ตอนไหนควรพ่น สารกันแมลงวันทองนะครับ แต่ผมจะพ่น ไตฟอสก่อนนะครับ อาทิตย์ละครั้งครับ มาดูกันว่าขนาดไหนที่ควรพ่นครับ นี่ครับ เล็กกว่านิ้วก้อยของผมอีกครับ นี่พ่นแล้วครับ นี่ต้องเริ่มพ่นแล้วนะครับ ถึงจะมีลูก ลูกเล็ก ลูกใหญ่ก็ไม่เป็นไรครับแต่ต้องพ่นก่อนครับ พ่นให้มันได้กลิ่นก่อนครับ ถ้าเราไม่พ่นช่วงนี้นี่ ผลประมาณนี้มันเริ่มจะเจาะแล้วครับ ต้องพ่นให้มันได้กลิ่นก่อนนะครับอย่างน้อยสิบวันครั้งครับ ช่วงนี้สำคัญมากครับ ถ้าเราไม่พ่นนี่เสียหายทั้งสวนเลยครับ ช่วงผลอ่อนเล็กๆนี่สำคัญมากครับ ครับ ต่อให้มันเป็นเล็กๆอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับแต่มันมีลูกใหญ่อยู่ครับนี่ครับ ใหญ่กว่านิ้วก้อยผมอีก เล็กกว่านิ้วก้อยนะครับ ผมเคยทำปีแรกๆเนี่ยผมปล่อยให้ลูกมันใหญ่กว่านิ้ว นิ้วโป้งผมอีก นั้นไม่ทันนะครับ ถึงลูกมันยังเขียวอยู่แต่ว่า ผลขนาดนี้เนี่ยเริ่มทำลายได้แล้วครับ เริ่มมีแมลงวันทองหรือว่าผีเสื้อกลางคืนมาเจาะแล้วครับ เราต้องพ่นให้มันได้กลิ่นก่อนครับ อาทิตย์ละครั้งครับหรือว่าสิบวันครั้งครับ ถึงลูกมันจะมีลูกเล็กลูกใหญ่บ้างไม่เป็นไรครับ ช่วงนี้สำคัญมาก นะครับ ถ้าไม่พ่นช่วงนี้นี่ เอาไม่ทันครับ พ่นด้วยล่อเข้าขวดด้วยครับ จริงผมล่อเข้าขวดได้เป็นเดือนแล้ว ก่อนที่ลูกจะติดอีก ครับ นี่ครับถึงจะมีลูกเล็กบ้างลูกใหญ่บ้างไม่เป็นไรครับ เราต้องพ่นก่อนนะครับ ช่วงนี้ ก็จะมีเพี้ยบ้างครับแล้วก็สำคัญหน้าฝนนี่ เชื้อราครับ พวกราหรือว่าแองแองแทรคโนสหรือว่ามันจะมาติดอยู่กับลูกครับ อยู่กับใบครับราดำอะไรนะครับ เพราะว่ามันมีเพี้ย เพี้ยอ่อนหรือว่าแมลงมากินมันทำให้ มียางทำให้เกิดราดำครับ แล้วก็ฝนด้วยครับ ช่วงนี้ต้องหายา กันเชื้อราครับ กับยาฆ่าแมลงวันทองครับ มาพ่นแล้วครับช่วงนี้ครับอย่าช้าครับไม่งั้นไม่ทันครับไม่ได้กินครับ ผมลองแล้วครับ อย่าสะล่าใจนะครับ นี่ลูกขนาดนี้นี่มาเจาะแล้วนะครับเนี่ย ครับ ขนาดเกือบเท่านิ้วก้อยนี่ครับ นี่เริ่มเจาะแล้วครับ ผิดถูกพ่นไปก่อนครับพ่นให้มันได้กลิ่นก่อนให้มันกลัวก่อน แต่เพราะถ้าเอาไม่อยู่ผมใช้ถึงสี่ช้อนแกงเลยนะครับ แต่ถ้าถ้าไม่ไม่เป็นไรก็ประมาณสองก็ได้ครับสองช้อนหรือว่าสามช้อนครับ ครับ นี่ครับ ถึงจะมีลูกเล็กลูกอะไรนี่ไม่เป็นไรครับพ่นเลยครับ มันจะมีลูกเท่าหัวไม้ขีดบ้างใหญ่กว่านั้นบ้างไม่เป็นไรครับพ่นก่อนครับ พ่นให้มันกลัวก่อนครับ ถ้าเราไม่พ่นนี้มันจะมา วางไข่ช่วงนี้เลยครับ นี่ครับลูกเล็กขนาดนี้ครับ ที่จริงขนาดนี้มันก็ยังไม่ไม่บาดเจาะทำลายนะครับ แต่ว่ามันจะมี ลูกใหญ่บ้างลูกเล็กบ้างครับ นี่ครับ ในต้นหนึ่งมันจะมีลูกเล็กลูกใหญ่บ้างครับ เพราะฉะนั้นพ่นเลยครับ ไม่งั้นไม่ทันแน่นอนครับ ล่อเข้าขวดด้วยนะครับ นี่ผมเพิ่งเปลี่ยนออก วันนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ